Hi Q.
Hi Shawkot.
How you feel today?
Today I feel sleepy. How do you feel today?
Today I feel good. Bye.
Hi Im.
Hi Fon.
How do you feel today?
Today I feel sleepy. How do you feel today?
Today I feel happy.
Hi Kuha.
Hi Stem.
How do you feel today?
Today I feel good. How do you feel today?
Today I feel sleepy.
Hi Ing. Hi Ong Am. How do you feel today? Today I feel happy. How do you feel today? Today I feel sleepy.
Hello Me. Hello How do you feel today? Today I feel good. How do you feel today? Today I feel good.
Hi Sale.
Hi Fun.
How do you feel today?
Today I feel sad. How do you feel today?
Today I feel happy.
ดี Happy มีความสุข Sad เสียใจ Scared กลัว
Tired.
Tired เหนื่อย Angry โกรธ Sick ป่วย Sleepy ง่วงนอน
เก่งมากค่ะ
Scare กลัว Sad เสียใจ Good ดี Tired เหนื่อย Sleeping นอน Sick ป่วย
Angry.
Angry โกรธ
โอเคค่ะ อันนี้ sleepy นะคะ sleepy นะคะ
Sleepy.
ป่า
Good ดี Happy มีความสุข Sad เสียใจ Scared กลัว Tired เหนื่อย Angry โกรธ Sick ป่วย Sleeping ง่วงนอน
Good Happy มีความสุข Sad เสียใจ
Scare
Scared กลัว Tired เหนื่อย Angry โกรธ Sick ป่วย Sleepy ง่วงนอน
โอเคครับ
Good ดี Happy มีความสุข Sad เสียใจ Scared กลัว Tired เหนื่อย Angry โกรธ Sick ป่วย Sleepy ง่วงนอน Good ดี Happy มีความสุข Sad เสียใจ Scared กลัว Tired เหนื่อย Angry โกรธ Sick ป่วย Sleepy ง่วงนอน
ดี Happy มีความสุข Sad เสียใจ Scared กลัว Tired เหนื่อย Angry โกรธ Sick ป่วย Sleepy ง่วงนอน
เอ่อ Angry โกรธ Good ดี Happy มีความสุข Tired เหนื่อย Scared กลัว Sick ป่วย Sad เสียใจ Sleepy ง่วงนอน
Good ดี Happy มีความสุข Sad เสียใจ Scared กลัว Tired เหนื่อย Angry โกรธ Sick ป่วย Sleepy ง่วงนอน
ได้เรียนกับ teacher หนูรู้สึกมีความสุข และหนูชอบเล่นเกมใบ้คำมาก ๆ เลยค่ะ และ ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ
ที่ได้เรียนภาษาอังกฤษครั้งที่แล้ว หนูรู้สึกมีความสุข ที่ได้เรียนกับเพื่อนๆ และอ่านกับเพื่อนๆ รู้สึกดีอยากเรียนภาษาอังกฤษกับเพื่อนมากๆ
เรียนกับ teacher ผมผมรู้สึกมีความสุข และดีมากๆ
มีแล้วครับ
หลังจากที่ได้เรียนกับ teacher ผมรู้สึกดีมาก ๆ
ชอบกิจกรรมไหนบ้างคะ
ชอบกิจกรรมทายคำถามแล้วก็เล่นเกม
มีละคะ มีพูดละคะ
ทายคำถามแล้วก็เล่นเกม
อ่ามอสล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกหลังจากที่ผมได้เรียนกับ teacher รู้สึกดี
ครับ
มีความสุข ชอบเล่นเกมทายคำถาม
ครับ โอเคครับ
ครับครับ
ที่พวกเราเล่นกับครูฮิเซอร์ แล้วก็ครูฮิเซอร์ให้เล่นเกมตอบคำถามแล้วพวกเรามีความสุขมากๆเลยครับครูฮิเซอร์
ผู้ผาละลูก
ผมมีความ ผมมีความสุขที่ได้เรียนกับ teacher เรื่องอารมณ์
อือฮึมันยังไงลูกมีความสุขยังไงคะ
ผมรู้สึกดี
อือฮึ
ที่ได้เล่นเกมกับเพื่อนๆและพูดอาทำอารมณ์เรื่องอังกฤษ
โอเคครับเก่งมากครับ
จากที่ได้เรียนกับ teacher หนูรู้สึกมีความสุขที่ได้เล่นเกมกับเพื่อนๆ หนูอยากเรียนกับ teacher ทุกวันเลยค่ะ
หลังจากที่ผมได้เรียนภาษาอังกฤษจาก teacher ผมรู้สึกมีความสุขและสนุกพร้อมกับได้ทายเกมและพูดกับเพื่อนๆ มีความสุขและสนุกมากครับ
หลังจากที่ได้เรียนกับ teacher ผมมีความสุข และได้ทายเกมกับเพื่อนๆ และได้พูดศัพท์ แล้วก็ได้เล่นเกมอะไรกับเพื่อนๆด้วยครับ
หลังจากที่ได้เรียนกับ teacher แล้วหนูรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้เล่นเกมกับเพื่อนๆ แล้วก็พูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆ